แค่ปัดปัดก็สวยแล้วอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณต้อมมาส่งหรือเปล่าคะ
โอเค
คุณต้อมจอดรถถูกที่หรือยังคะ
โอเค มีสิคะคุณแอน
ใส่ชุดแดงมาฆ่าแม่อย่างเงี้ยเหรอ แค่ปัดปัดก็สวยแล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะเพราะเราใช้ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ทามาลงมาเลยถึงคอ วันนี้มาถ่าย photo shoot ให้กับ minus ยี่สิบ ค่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าชุดแบบว่าหลายลุคมากเลยนะคะ แอนก็ต้องแบบว่าเตรียมผิวด้วยเหมือนกัน นอนแต่หัวค่ำนะคะ แล้วก็บำรุงด้วย minus ยี่สิบ จะได้ง่ายกับช่างแต่งหน้านะคะ เวลาที่เขาจะลงรองพื้น เวลาอะไรเงี้ยผิวเราจะได้แบบว่าดูดรองพื้น แล้วก็แบบซึมให้แบบเป็นเนื้อเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ
วันนี้ผิวแม่ลงพื้นง่ายมาก ผิวมันเหมือนแบบมันรับรองพื้นได้แบบดีมันไม่แห้งอะ
เดี๋ยวเจอกันตอนสวยๆนะคะ
วันนี้มาในธีม Luxury Fashion Set ค่ะ มีทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า ลุคเลย ในแต่ละลุคเนี่ย มันจะมีคอนเซปต์ที่เล็กไปจนถึงมาก ไงก็ฝากติดตามนะคะ Fashion Set ของพี่แอนนะคะ กับ Minus ยี่สิบ นะคะ
วันนี้แม่สดชื่นมาก แล้วก็จับผิวหน้าอะไรของแม่วันนี้ดู bright
อันนี้ไม่ได้ขายของนะคะ ลงพื้นน้อยมาก แล้วผิวแบบรับรองพื้นดีมากวันนี้แม่แบบเตรียมตัวมาดีมากค่ะ กับการใช้ Minus Twenty ค่ะ
คอนเซปต์วันนี้นะครับก็เน้นผิวให้มีความอ่อนเยาว์ความจริงพี่แอนหน้าก็ยังเด็กมากๆครับผมถ่ายก็เน้นความแบบสดใสโชว์ความเปล่งปลั่งของผิวครับผมพี่แอนน่ารักมากนะครับทำงานงานครั้งแรกเนี่ยเขายิ้มแย้มแล้วผิวพรรณดีมากครับยังเด็กมากๆอยู่เลยครับผม
มาถึงลุคที่สามของวันนี้แล้วนะคะ แต่ว่าหน้าแอนยังฉ่ำอยู่เลยค่ะ
ก็สนุกสนานค่ะ พี่แอนก็ energy เยอะเหมือนเดิม รอติดตามนะคะว่าลุคพี่แอนจะออกมาในรูปแบบเซ็กซี่แค่ไหน
สนุกมากเลยค่ะ ผิวหน้ายังฉ่ำอยู่เลยเพราะว่า minus ยี่สิบ ค่ะ บอกว่าถ่ายทั้งหมด ห้า ลุคนะคะ แต่ละลุคก็ไม่เหมือนกันเลย จริงๆก็ชอบทุกชุดนะคะ เพราะว่าแต่ละชุดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน แต่แบบชุดนี้ก็จะแบบค่อนข้างจะเป็นสไตล์แอนสบายๆดี ไม่ว่าจะอยู่ในอารมณ์ไหนเนี่ย minus ยี่สิบ เขาเอาอยู่หมด